พามากินลาบไก่สับนะคะนี่นะคะเต็มเต็มนะคะโอ้โหน่ากินไหมล่ะคะลาบไก่สับนะคะ มีทั้งเนื้อมีทั้งกึ๋นนะคะรวมอยู่ในนี้เลยแซ่บแซ่บหลายเลยจ้าที่เห็นนี่นะคะ นี่นะคะแคบหมูนะคะกินส้มตำ แดดเริ่มร้อนแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ คลิปมันยาวนะคะขอทุกท่าน มากินข้าวนะคะผัดหน่อไม้หมูสับ อร่อยอร่อยแซ่บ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 ไข่ดาวหนึ่งใบ นี่ไข่ดาวทอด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 อร่อยเลยอร่อยเลยนะคะมีหูเป็นนี่เห็นไหมคะอร่อยมากๆเลยนะจ๊ะมากินกันได้เลยจ้าสวัสดีค่ะมากินส้มตำโคราชนะคะกับน้ำตกคอหมูนะคะคอหมูย่างนะคะ อันนี้แซ่บเลยนะคะอยู่ใกล้ๆหน่อยเนาะอันนี้เราขอใช้ช้อนนะคะ เขากำลังเจ็บมืออยู่นะคะ ถ้ามากินกันได้เลยนะคะนี่ อร่อยนะคะขนมจีนอยู่ในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกรวมกันเลยนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะ มีผักด้วยนะ นี่แซ่บนะคะชอบกินมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะอร่อยนะคะ คอหมูย่างนี่นะคะจะกินคอหมูย่างจิ้มนี่ก็ได้นะคะ นี่นะคะ กินด้วยกันเลยจ้ะ โคราชค่ะโคราช ผักบุ้งนะคะ หลับไม่มีค่ะ สั่งบอกไม่เอาเผ็ด ไม่เผ็ดแล้วเราก็กินได้สบายๆนะคะ นี่ค่ะ กินแบบใช้มือนะคะอนุญาตนะคะช้อนบ้างมือบ้างรวมกันค่ะ นี่ค่ะคอหมูย่างนะคะ กินมาด้วยกันเลยนะคะนี่ค่ะอร่อย อร่อยนะคะ กินด้วยกันค่ะ นี่ค่ะผักเป็นผักโหระพากับ มีแค่สองอย่างนะคะ นี่นะคะเอาหมูไปไหนล่ะ มีหมูอยู่นี่ ผักบุ้ง เขาเปิดข่าวค่ะตังเลย ใช้มือมันหยิบได้เยอะเนาะ ได้เยอะเลยแหละ โคราชใส่ปลาร้าด้วยนะคะ ไม่เอาเผ็ดค่ะ เนี่ยไม่เผ็ดแล้วเรากินได้ง่าย คอหมูย่าง กินน้ำนะคะมีช้อนกลางตัก ใส่ช้อน เสียงดังเลยนะคะก็เปิดข่าวกันค่ะ ใช้มือ ปูค่ะ กินแต่ผักเยอะแยะ นี่ค่ะอร่อยนะคะนี่ ซัดซัดซัดสา อร่อยไปด้วยกันนะคะ แซ่บลงตัว ผักจะเยอะไปหน่อยนะ อร่อย กินให้หมดผักนี่แหละค่ะ นี่นะคะ หมดผักไปเลยนะ ไม่หมดผักมันก็ไม่อร่อยใช่ไหม จะเอาคอหมูย่างเอาเนื้อหมู หยิบมาก็มีนะนะคะ นี่ กินให้มันเยอะๆเลยขนมจีน ซื้อมาใหม่ๆนะคะขนมจีนอ่ะ อร่อยมาก กินแต่ผัก กินผักเยอะก็ดีนะคะ เรากินผักไปก่อนแล้วตามด้วยขนมจีน ตามด้วยขนมจีน อร่อยนะคะเนี่ย ขอโทษนะคะนะ บางครั้งคนเรามันนั่งมันปวดหลังใช่ไหมคะ เลยต้องแบบนั่ง ใครเป็นอะไรเกี่ยวกับกระดูกจะหายช้ามากนะคะ อร่อย ไม่เผ็ด พริก3 เม็ด ไม่ผักชีมันใหญ่ใหญ่ ไม่เข้าใจ ตอนแรกนึกว่าใบต้องโอไม่ใช่เป็นผักชี อร่อยค่ะ ขนม ส้มตำขนมจีนอะไรกินได้ตลอดเวลานะคะ ไม่เบื่อ กินได้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่เบื่อ น้องเต่าก็ชอบกินผักบุ้งนะคะ แล้วก็เหลือ ผักบุ้งไปให้น้องเต่ากิน แม่ก็กินผักบุ้ง เสียงพัดลมดังหน่อยนะคะ คั่วไปเลย คือใส่เข้าไปหน่อยขนมจีน แต่พยายามกินให้หมด อ้อยาวเลยค่ะคลิป ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอจบคลิปนะคะ คลิปมันยาวจริงๆนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวกินต่อเลยนิดเดียวก็หมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มากินน้ำตกคอหมูย่างกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ชิ้นใหญ่ๆนะคะ คอหมูย่างนะเนี่ย นะคะ น้ำตกคอหมูย่างนะคะ แซ่บอร่อยนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ใส่แบบแซ่บๆไปเลยนะคะ อร่อยอร่อยมาด้วยกันนะคะ มาชิมกันได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ มากินขนุนกันนะคะ ขนุนฝรั่งนะคะ ฝรั่งนี่มันแช่ตู้เย็นมานานนะคะ แต่ว่าเนื้อข้างในนะคะ มันก็อร่อยยังนิ่มอยู่นะคะ อันนี้นะคะ นี่ก็เป็นนี่เลยนะคะ น้ำจิ้มเราใส่น้ำจิ้มตาลทรายนะพริกเกลือนะคะ นี่นะคะจิ้มฝรั่งไปนะคะ กินกับขนุนด้วย อาหารผลไม้เอาค่ะ อาหารผลไม้กินง่าย เนื้อหนานะคะขนุนเนี่ย หนา คลุกฝรั่งคลุกตรงนี้เลย เราใช้พริกเกลือใช้พริกป่นค่ะ ไม่จิ้มหรอกนะคะ หวาน ขนุนหวานค่ะ จิ้มแต่ฝรั่งค่ะ ลองกินจิ้มกับพริกเกลือแล้วอร่อยไหม ฝรั่งแช่ตู้เย็นนะคะนานหน่อยนะคะ ผิวเลยนั่นค่ะผิวมันจะเป็นขุ่นๆหน่อย แต่ก็กินได้ไม่เสีย เนื้อยังแจ๋วอยู่ เป็นที่เปลือก จะจิ้มไปซะแล้ว เนื้อหนามากเลยเห็นไหมคะ เนื้อมันหนาแต่อร่อย กินสลัดด้วยนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วกินนี่เลย ก็เป็นคลิปสั้นนะคะคลิปไม่ยาวก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายจ้า